สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านดอกไม้แห่งหนึ่งนะคะของจังหวัดเลยค่ะ มีดอกไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ดอกดาวเรืองนะคะกำลังจะบานค่ะ ต้นพุ่มสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมต้นอื่นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชมต้นไม้กันค่ะเดี๋ยวเราพามาชมกันเลยค่ะ มีต้นดอกไม้สีใสค่ะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นกุหลาบค่ะ
พูดดังๆเลยค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะคะ
อันนี้เป็นกุหลาบค่ะ อันนี้เป็นดอกดาวเรืองค่ะ แล้วนี้ก็เป็นกุหลาบ
ชมไปพร้อมๆกันกับน้องใบพลูเลยนะคะ น้องใบพลูพาชมดอกไม้ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ
เดินไปที่โล่งๆค่ะ นี่นี่ตรงตรงนี้ค่ะ
ตรง
ไปทางนี้ค่ะ
นี้ต้นคะแนนสูง
นี่นะคะตามทางเดินค่ะ
อันนี้ต้นคะแนนสูงสายค่ะ ไปดูต้น อันนี้ก็ต้นดอกไม้มีเปื่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดาวเรืองที่ออกต้นไวกันนะคะ ตามตามมานะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นต้นดาวเรืองที่สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ ต้นดาวเรืองดาวเรืองดาวเรืองดาว
เดินช้าๆค่ะ เดินช้าๆค่ะ
ดาวเรืองดาวเรืองดาวเรือง ดาวเรือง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 หมดเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกอีกอีกอันหนึ่งนะคะตามมานะคะ ดูสิคะทุกคนตรงนั้นก็มีนะคะเดี๋ยวพาไปดู
ระวังค่ะ ระวังเลยค่ะ
ต้นตีไก่ค่ะต้นตีไก่ค่ะต้นตีไก่ค่ะอันนี้ก็ต้นตีไก่ใหญ่ค่ะ ตรงนั้นก็ต้นตีไก่ตรงนั้นก็ต้นตีไก่ ตรงนั้นก็ต้นตีไก่ ตรงนี้ก็ต้นตีไก่เราค่ะที่ ที่เลยนะคะอันนี้ก็เป็นตีไก่ อันนี้เป็นพวงกุไลนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกกันอีกนี่ก็พวงกุไลอันนี้ก็พวงกุไลนี่ก็พวงกุไลอันนี้ก็พวงกุไลค่ะ
แพงพวยค่ะ
พวงกลวยพวงกลวยค่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นนะคะ
ส่วนมากจะเป็นต้นกล้าดาวเรืองนะคะ
แต่ว่าไปดูต้นนั้นนะคะ เดินตามมานะคะต้นนี้เรายังไม่ถึง
ระวังแฉะนะคะ ระวังแฉะค่ะ แฉะแฉะแฉะค่ะ
ไปไม่ได้อะค่ะ
กลับมากลับมาเร็วค่ะ กลับมาเร็วค่ะภูภูกลับมา
ต้องไปฝั่งไหนอะคะ ตรงนี้นะคะเป็นต้นที่เรายังไม่ถูกใจอีกนะคะพาไปดูต้นอื่นค่ะ ต้นนี้ก็ต้นที่เราทักทายไปแล้วนะคะแต่ พาไปดูต้นอื่นนะคะตามมาค่ะ ตรงนี้ก็ต้นปีไก่ตรง ตรงนั้นเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นต้นปีไก่เหมือนกันนะคะ แต่พาไปดูป้ายลิเกกันก่อนค่ะ
ต้นกล้าดาวเรืองนะคะที่นี่นะคะ ราคา ดีมากๆเลยค่ะ ต้นละห้าบาทนะคะ ดูสิคะ ต้นสวยมากๆเลยค่ะ ความสูงนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรแล้วค่ะ
ทุกคน
เพาะในถุงดำนะคะ ราคาเพียง ห้า บาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูต้นนั้นค่ะ อันนี้ก็ห้าบาทเหมือนกันค่ะ ห้าบาทหมดเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะตามมานะคะ ต้นนี้ก็ห้าบาทเหมือนกันค่ะ หอมไก่
ต้นหงอนไก่นะคะ ก็ห้าบาทเช่นเดียวกันค่ะ
ไอ้ต้นแหงไก่ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ มีหลายสีเลยนะคะ
นี่ก็สวยเหมือนกันค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ร้านอยู่บริเวณนี้นะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ แวะชม ดอกไม้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ